เราอยากเป็นแบรนด์ที่แบบถ้าใครคิดถึงอะไรที่ damn good อะอยากให้คิดถึง Gus
ตอนนั้นเราไม่ได้วางขนาดว่าจะไปเปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนอะไรในการกินไอศครีม
หลักการในการคิดรสชาติของเราเราเรียกมันว่า story to flavor เริ่มรสชาติมาจากเรื่องราว
ผมเริ่มรู้สึกว่าแบบคนน่ะเริ่มผูก story ของเรากับวิถีชีวิตของเขามากขึ้น
ต้องบอกว่าตลาดไอศครีมที่เมืองไทย สิบ กว่าปีที่แล้วจะเป็นไอติมแนวแฟนซี มีเข็มฉีดยา มีน้ำแข็งแห้ง มีต้องแบบควันพุ่งขึ้นมา ไอติมสกู๊ปล้นๆแบบคราฟต์ในบ้านเราเนี่ยหาแทบไม่ค่อยได้ เราอยากให้ไอติมแบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านเราอะค่ะ จุดเด่นอีกอันนึงที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอติมมันมีเสน่ห์เนี่ยมันเกิดจากมีอยู่คืนนึงหิมะตก เห็นคนมาต่อคิวกินไอติมกันเยอะมากเลย คือไอติมอะเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงแสงแดด เราก็เลยคิดว่าไอติมอะมันเป็นมากกว่าแค่ขนมหวานอยากทำคราฟต์ไอศครีมที่มีความรู้สึกอะค่ะ คำว่า Story to Flavor เกิดจากเหตุการณ์นั้นที่เราเห็นคนที่บอสตันเขามาต่อคิวกินไอติมตอนช่วงหิมะตก เพื่อทำให้เขา remind ถึงช่วงซัมเมอร์มันเป็น moment บางสิ่งที่คนส่งต่อให้กันได้ วันนี้เพื่อนคนนี้อาจจะโดนเจ้านายว่ามา คนนี้อาจจะเลิกกับแฟน หรือคนนี้เป็น bad day อย่างเงี้ยเขาก็จะคิดถึง Don't Give Up สิบแปดเนี่ยส่งให้
ตอนนั้นเราไม่ได้วางขนาดว่าเราจะเจาะตลาดกลุ่มไหน เรารู้แค่ว่าเราชอบกินไอติมประมาณนี้เราไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเราจะไปเปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนอะไรในการกินไอศครีมของใคร การที่เรามีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้มันทำให้เราเหมือนกับได้คุยกับลูกค้ามากขึ้น ทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ดี
ตอนนี้เรามีรสชาติ Gus อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามสิบ รสนะคะครึ่งหนึ่งอ่ะน่าจะเป็น collaboration ที่เราทำให้กับแบรนด์ น่าจะเกือบทุก industry แล้วแหละ มี food application แฟชั่น มีสื่อสาร banking มีร้านอาหาร เครื่องสำอาง ก็ยิ่งทำให้ไอติมเป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวที่มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นไปอีกอะค่ะ
ตอนแรกไม่ได้อยู่ในหัวเราเลยครับว่าแบบบริษัทใหญ่ๆเขาจะอยากมีไอติมเป็นของตัวเอง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็คงเห็นว่าแบบเออเราทำเรื่องนี้มันจริงจัง แล้วมันก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการสื่อออกไปในรูปแบบใหม่ๆทำให้เขาเดินเข้ามาหาเราครับ เราอะแทบจะไม่เคยทำโปรโมชั่นนะครับ เราไม่ได้เชื่อในการทำแบบนั้น แล้วก็ไม่เคยลดราคาเลย แต่ว่าสิ่งที่เราทำส่วนใหญ่เราจะไปเพิ่ม value ในตัว product ซะมากกว่า เช่นแบบเราไปทำเซตชาอย่างเงี้ยแล้วลินเดินทางไปไต้หวันไปคุยชามา แล้วเราก็ต้องทำเป็นเซตห้าถ้วยออกมา เราเอางบส่วนนี้แหละ ถือว่าเราเรียกมันว่าเป็น budget of fun คล้ายๆงบการตลาดเนี่ยแหละมาใส่ในการทำ product อันนี้ แล้วก็ตีราคามันให้ลูกค้าเอื้อมถึงได้ เหมือนเราอะไปเจออะไรดีๆที่น่ากินอะเราก็อยากเอามานำเสนอให้เพื่อนเราลองกิน
กัสมี brand promise อยู่ สาม ข้อค่ะ อย่างแรกก็คือ inspired by people story คือทุกรสของเราอ่ะจะเป็นเรื่องราวที่จะบอกว่าไอติมเรามี feeling เนี่ยลูกค้าก็จดจำได้ อันที่ สอง ก็คือแบบ damn good taste เราอยากทำไอติมคราฟต์ในแบบของเราอ่ะเราใช้นมจากฟาร์มในเมืองไทย เราทำบราวนี่เองเรากวนคาราเมลเอง ก็อยากให้ทุกคนเขากินแล้วแบบเต็มน้ำเต็มเนื้อเต็มปากเต็มคำอะค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนึงที่ทำให้ลูกค้าเขาติด อันที่ สาม เลยก็คือ Boston Culture คือเราจะมีประสบการณ์ว่าที่เราไปขอบางร้านชิมไอศครีมอะแล้วเรารู้สึกว่าเราเกรงใจคนขาย แต่พอตอนเราไปอยู่ที่นั่นมันค่อนข้างเปิดโลก แต่ละร้านเขาให้เราชิมคำใหญ่มาก เขาก็จะนำเสนอรสชาติอื่นๆ ลูกค้าทุกคนก็จะรู้ว่ามาที่กาจะชิมไอติมได้เต็มที่ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่องว่างของพนักงานขายกับลูกค้าของที่เราค่ะค่อนข้างที่จะแคบ คนที่ขายไอติมเหมือนเป็นเพื่อนเราคุยเรื่องไอติมกับเขาได้ตลอดเลย
ผมกล้าพูดได้ว่าเราอ่ะไม่เคยหลุดเลยในเรื่องของ brand promise ผมเริ่มรู้สึกว่าแบบคนน่ะเริ่มผูก story ของเรากับวิถีชีวิตของเขามากขึ้น เขาเคยส่งอันนี้ให้เพื่อน เราไปอยู่ในงานแต่งแปลว่าเราก็มีความหมายกับเขามากเหมือนกันเนี่ยครับ ก็เลยทำให้เราอ่ะไม่ใช่แค่ร้านไอติมหนึ่งร้านอ่ะ
ถ้า Product ดี เราไม่ต้องพูดอะไรกับมันเยอะอะบางทีคนเขากินเขารู้แหละว่าเราใส่รายละเอียดเข้าไป
ตอนนี้กัสมี สิบสี่ สาขาครับ เป็นสาขาของเราเองทั้งหมดอยู่ในกรุงเทพ มีตู้ไปวางตามร้านอาหารทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีส่ง Delivery ทั่วประเทศเลย step ต่อไปเรายังน่าจะมีสาขาเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดมากขึ้น เพราะว่าเราก็เริ่มเรียนรู้จาก Delivery ว่าเราก็มีลูกค้าอยู่ในหลายจังหวัด แล้วก็เราอาจจะมี Product อื่นๆบ้างที่นอกจากไอศครีม
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ